นิคน ดูก่อนคหบดี บริษัทพร้อมทางบรสา ฮู้จักท่านอย่างนี้ว่า อุบาลีคหบดีเป็นสาวกของนิคน นินิคนนาคบุตรดังนี้เฮาทั้งหลาย จงจำท่านว่าเป็นอุบาสกของผู้ใดละของผู้ใดนอ อุบาลีหากบดีประกาศตนเป็นอุบาสก เมื่อนิคนนาคบุตร นาคบุตรกล่าวอย่างนี้แล้ว อุบาลีคหบดี ลุก จากอาสนะ ทำท่าผ้าห่ม คือเบี่ยงบ่าข้างหนึ่ง พนมมืออัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประดับแล้ว ได้กล่าวกับ ได้กล่าวกับนิคานิ นะนิคนนาคบุตร ว่า ท่านผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นท่านจง ฟัง พระคุณของพระผู้มีพระภาค ที่ข้าพเจ้าเป็นสาวก ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นนักปราชญ์ ปราศจากโมฆะ ทรงจำ จงทำลายกิเลสเครื่องตึงใจ ได้ทรงชำระมาร บ่มีทุกข์มีจิตเสมอด้วยดี มีมารยา มีมารยาทอันเลิศ มีอันมีปัญญาดี ทรงข้ามกิเลส ปราศจากความเสมอได้ ปราศจากมลทิน ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้บ่มีกิผู้บ่มีความสงสัย มีพระมีพระฤทัยดี ทรงคลาย โลโลกานิมิตได้แล้ว ทรงบันเทิง ทรงมี สม บรรณธรรม อันสำเร็จแล้ว ทรงเกิดเป็นมนุษย์ มี พระกีสะเป็นที่สุด เป็นพระที่บ่มีผู้เปรียบได้ ปราศจากสุรี ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้บ่มีความสงสัย ทรง เทียบแหลม ทรงแนะนำสัตว์และเป็นสารถีอันประเสริฐ บ่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า มีธรรมอันงาม หมดความเกือบแห้ง ทรง ทำแสงสว่าง ทรงตัดมานะเสียได้ ทรงมีพระ วิริยะ ข้าพเจ้า เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้องอาจ ผู้บ่มีผู้ใดประมาณได้ มีพระคุณอันลึกซึ้ง บรรลุถึงญาณ ทรงทำความเกษม ทรงมีพระญาณ ทรงตั้งอยู่ในธรรม ทรงสำรวมพระองค์ดี ทรงล่วง กิเลสเป็นเครื่อง ก้องผู้พ้นแล้ว ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้ประกอบ และประเสริฐทรงมีเสนาสนะอันสงัด มี สังโยชน์สิ้นแล้วผู้พ้นแล้ว ทรงทรงมี พระปัญญาเครื่องคิดอ่านและทรงมี ญาณเครื่องรู้ ผู้รุด ผู้รุดทรง คือมานะ เสียได้ ปราศจากราคะ ผู้ฝึกดีแล้ว ผู้บ่มีธรรมเครื่อง ห่วง ข้าพเจ้าเป็นชาวหกของพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระฤาษี ที่สาม ผู้บ่ล่วง ผู้บ่ล่วงโลก ทรงไตรวิชา เป็นสัตว์ประเสริฐ ทรงล่วงกิเลสแล้ว ทรงสละผสมอักษร ให้เป็น บทคาถา ทรงระงับแล้ว มีญาณมีพยานอันหูแล้ว ทรงให้ธรรม ทาน ก่อนทั้งหมด ทรงสามารถ ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระ อริยะ มีพระองค์อบรมแล้ว ทรงบรรลุคุณที่ควรบรรลุ ทรงแสดง อรกถา ให้เป็นวิจวิสดาร ทรงมีสติ ทรงเห็นแจ้ง บ่ทรง พุบลง บ่ทรงผุฟูขึ้น บ่ ทรงหวั่นไหว ทรงบรรลุ ความเป็นผู้ชำนาญ ข้าพเจ้าเป็นชาวของพระผู้มีพระภาค ผู้เสด็จไปดี ทรงมีญาณ ทรง บ่ทรงปล่อยจิตไปตาม ทรงบรรลุ ทรงบริบุตรบริบูรณ์ บ่ทรงสะดุ้ง ปราศจากความกลัว สงัดชั่วไปทรง บรรลุธรรมอันเลิศ ทรงข้ามได้เองทรงยังสัตว์อื่นให้ข้ามได้ ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้สดับแล้ว ผู้สงบแล้ว และมีพระ ปัญญาอันกว้างใหญ่เสมอด้วยแผ่นดิน มีพระปัญญาอันใหญ่หลวงปราศจากโลก ปราศจาก ความโลภทรงดำเนิน ปฏิปทาเหมือนพระพุทธเจ้าในปางก่อนเสด็จไปดีแล้ว บ่มี บุคคลเปรียบ ได้ เปรียบ บ่มี ผู้เสมอเหมือนทรง แก้วกล้า ผู้ละเอียดหุบคุม ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้ตัดตัณหาได้ขาด ทรงตื่นอยู่ทรง ปราศจากควันผู้ตัดตัณหาและ พระอิทธิ บ่ ทราบท่าใดผู้ควร รับการบูชา ทรงได้พระนามว่ายักขะหนึ่งเป็นบุคคล เป็นอุดมบุคคล มีพระคุณบ่มี ผู้ใด ใครสั่ง ได้ เป็นผู้ใหญ่ ทรงยืดยศ อย่างยอดเยี่ยม ดูก่อนหาบดี ท่านประมวลก้อยคำสำหรับ สรรเสริญ คุณของพระสมณโคดมตั้งแต่เมื่อใด ดูก่อนท่านผู้เจริญเปรียบเหมือน สร้างดอกไม้หรือ ลูกมือสร้างดอกไม้ คนขยันพึ่ง ห้อย กองดอกไม้ต่างๆกองใหญ่ ให้เป็นพวงมาลัยอันวิจิตรได้สันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ก็ฉะนั้นทรงมีพระคุณควร บรรณาอัน อันเป็นอเนก ทรงมีพระคุณควร สรรเสริญพรรณนา ตั้งหลาย ห้อยก็ ก็ได้ บ่ทำการ พรรณนา พระคุณของพระองค์ ผู้ควรพรรณนา พระคุณได้ ได้เล่า เมื่อขณะ ขณะเมื่อนิคนนากบุตร ทน ดูสักการะ ของพระผู้มีพระภาค บ่ บ่ได้ โลหิตอันอุ่น ได้ทะลุออกจากปาก ในนั้นเอง ทั้งนี้แหละจบ อุปาลีวาสสูตร อันนี้คือธรรมะคำสอนของเจ้าเนาะ ເຮົາໜ້າຈະເຄີຍຍິນຫຼາຍ ຄູບາອາຈານເຄີຍສະແດງ ແຕ່ວ່າ ເອີ ຄູບາກໍໄດ້ໄດ້ເດັດຍໍມາເນາະ ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນກຸສົນຈົ່ງມາເກີດຂຶ້ນແກ່ຈາກຈິດຈາກໃຈອັງຄານໃນທ່ານທັງຫຼາຍ ໃນພົ້ນທຸກ ເຮົາທ່ານທັງຫຼາຍໄດ້ເຂົ້າເຖິງທຳຄຳສອນຂອງພະເຈົ້າ ເພື່ອເປັນຄວາມສຸກແກ່ພະນິບພານດ້ວຍເຖີດ ສາທຸ.